อยากเปลี่ยนชิวก็ทำแบบนี้ได้นะครับ นี่มันจะเป็นไขควงน็อตสีดำๆนะครับ อ่ะแล้วก็ทำทานดูช่างเหลี่ยมนะดูทำมือนะ ดูมือนะครับ
ตบลงเลยนะ
ดูมือนะครับอ่ะ โอเคครับผมวันนี้อยู่กับช่างชาโคราชนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาแก้นะครับ ชิวบังลมตัวนี้ ที่ดังนะครับที่หลาย ๆ ท่านนะครับบ่นว่าดังมากนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ
ครับสวัสดีครับ
จัดการให้นะครับว่าต้องทำยังไงบ้างอ่ะช่างเหลี่ยมจัดไป
อ๋อมาเตรียม
ไขควง
ไขควง
กับตัวทีนะครับ ถามว่าทำไมผมต้องมาถ่ายตรงนี้เนี่ยดูรถซะก่อนนะครับ ทุกท่านดูรถ บอกเลยว่าแน่นมากนะครับ นี่ ก็เลยต้องมาถ่ายด้านข้างนะครับ ร้านให้ดูนะครับ
แล้วถ้าถ้าเกิดว่ามีคอมเมนต์มาถามทำไมไม่ช่วยเพื่อนทำงานก่อนอย่างนี้ล่ะทำไง
อ่ะ ก็แล้วแต่นะครับ ก็แล้วแต่โอเคครับถอดน็อตไขควงออกมาอย่างนี้นะ สองข้างนะครับ มีน็อตสองตัว ก็อยู่มีอยู่สองตัวตรงเนี้ย ใต้ชิวบังลมตัวสีดำตัวเนี้ย อยากเปลี่ยนชิวก็ทำแบบนี้ได้นะครับ นี่มันจะเป็นไขควงน็อตสีดำๆนะครับ อ่ะแล้วก็ทำทานดูช่างเหลี่ยมนะ ดูทำมือนะ ดูมือนะครับ
ตบลงเลยนะ
ดูมือนะครับอ่ะ นี่ เยอะสุดยอดนะครับนี่ออกมาแล้ว
ตบ แล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นตีตุ๊กแก
เอาหกเหลี่ยมช่างเหลี่ยมลืมเอามาใช่ไหม หกเหลี่ยมเบอร์ห้า
ใช่ อ่า
โอเค
เดี๋ยวผมไปเอามาให้
ไม่เป็นไรนะครับ
อันนี้ไม่ได้ถอดไม่ถอด
ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะ
หกเหลี่ยมเบอร์ห้าไม่ถอด หกเหลี่ยมเบอร์ห้าไม่ถอด
ส่วนส่วนมากที่มันดัง ก็จะมี ตัวนี้
กิฟไม่ได้ใส่
อ่ากินไม่ได้ใส่นะ
กิฟสีดำ
สองข้างนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ต้องมีแหวนด้วยนะครับ เป็นแหวนพลาสติกนะดูสี
แหวนพลาสติกสีขาว
สีขาวนะครับ แล้วก็จะมีจุดนี้นะครับ เป็นเป็นแหวนยาง ถ้าใส่ทุกตัว ไม่ดังแน่นอน
มัน
ข้างละสามตัวใช่ไหมหนึ่งสองสาม
มันก็ยังมีดังอยู่นะ
แต่แบบนี้แต่แบบนี้ไม่ดังนะ standard เลยไม่ดังใช่ส่วนมากที่เป็นอ่ะก็คือ
ถ้า ไม่ดังไม่ดังไม่ดัง ไปถอดเปลี่ยนใส่ชิวขาว
ไปเปลี่ยนเปลี่ยนชิวขาวเป็นชิวใสเนาะแล้วก็
ชิวใส แล้วก็ลืมใส่ตัวนี้
หรือว่าอาจมีการรื้อรถรถอ่าเกิดอุบัติเหตุแล้วไปรื้อนะครับ แล้วลืมใส่
เอาให้ดูเลย เอาให้ดูเลยดีกว่า
อ่าใส่กิ๊บสีดำนะครับ
เอาให้ดี ให้ดูเลยดีกว่า เนาะ เอาให้ดูเลยเนาะเพื่อชัดเจนเลย
อืม ใช่ครับ
เอาชัดเจนเลย อ่ะ มันจะเป็นเนี่ยแหวนแหวนแหวนพลาสติกเนี่ยเห็นไหม
เป็นไหมนะ นี่ครับ เวลาใส่นะอยากให้ทุกท่านนะครับ เอามือประคองนิดนึงนะครับ ให้มันให้มันโดนตรงกลางนะครับ
ความจริงน่ะ
ให้มันอยู่ตรงกลางเนาะ
ให้ใส่แหวน ให้ใส่ตัวนี้ไปก่อนใช่ไหม
อืม
ให้ใส่ตัวนี้ไปก่อน
อ่า แล้วค่อยขันเรา
แล้วค่อยเอาตัวนี้หันเข้าไป
โอเค แต่มันเป็นอย่างอย่างสมมติเป็นชิวแต่งนะช่างเดียว
ฮะ
ถ้าเกิดมันเป็นชิวแต่งแบบมันไม่สนิทนะมันสามารถวางได้เลย มันก็ต้องใส่พร้อมน็อตอยู่ดีแหละ
ได้ดิ มันใส่ได้เลย
ก็รู้ชิว
ก็ก็กดอย่างเงี้ย
ก็คือชิวแต่งมันอ้าไงสมมติสมมติสมมติรู้จักคำว่าสมมติไหม
อ๋อ อ่าสมมุติเอาใส่ได้เลยแล้วก็ถ้ามันยังแบบ
เออ
กลัวหาแหวน แหวนมีเนียมอ่ะ
ถ้าไอตัวนี้มันเตะนะให้หาแหวน ซับอีกชั้นหนึ่งแล้วกันเนาะ
ใช่ใช่
เพื่อจะให้มันแน่น
แล้วแหวนต้องต้องรูเท่ากับ นี่ด้วยนะ
กับเหล็กตัวในอ่ะใช่ไหม
ใช่ต้องไอ้เท่าเท่ากับแหวน
เท่าบูทยางใช่ไหมแหวนยางเนาะ
ถ้าแหวนยางอ่ะอ่า อ่า เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันก็ต้องใส่อย่างนี้ ลองไม่ใส่ดูนะลองไม่ใส่อันนี้ยางดูนะ
อืม อืม
อ่าลองไม่ใส่แหวนยางดูนะ อ่า
เอาแหวนยางออกนะครับ
เอาออกนะ
ลองออกกันดูนะครับ
อ่า
ถามว่ามันไม่หล่นหรอกนะครับแต่ว่ามันดังแค่นั้นเอง
อ่า
โอเค
แล้วขับไปอย่างเงี้ยเห็นไหม
เออเห็นไหมเนี่ย
เห็นไหม
ทุกท่านเห็นไหม หลวมมากนะครับ
เวลาเราขับเนี่ยมันจะสั่นแบบปึ๊บอย่างนี้เลยนะนะนะตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันเป็น
อืม แต่ตอนโยกนะมันไม่ดังหรอก
ไม่ล้างอย่างเงี้ยเออเงี้ยไม่ไม่มีปัญหา
แต่มันดัง มันดังตอนบิดใช่ไหม
แต่บิดเนี่ยมันสั่นมันไม่ได้สั่นมันแบบงี้ไงมันกระพือเลยไง
อืม
กระพือแบบปุ๊บเลยไงเนี่ยตรงเนี้ย
อะไรคือกระพือ
เข้าใจคำว่ากระพือไหม กระพืออะปีกกระพืออะ
อ่าโอเค
เออกระพือคล้ายๆแบบกระพือปีกอะ
อ่าโอเคใส่
เนี่ยมันในกระพืออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ใส่แหวนยางให้ด้วยนะถอดแล้วโอเคนะครับ
อย่างเงี้ย เงี้ย เงี้ย
ตอบคำถามนะครับน้องท่านหนึ่งน้องผู้หญิงแหละผมไปเห็นคอมเมนต์เข้ามาถามอยู่เรื่องชิวดัง ก็มีสามน็อตสามตัวไอ้น็อตน็อตหกตัวแต่มีกิ๊บตัวหนึ่ง
ไอ ไอ ไอตัวนี้ก็ดังนะเอาลองดูนะ
ดังเนี่ยอ่ะลองดู
เอา มันถอดยังไง
อ่ะเวลาถอดนะครับ
บางคนเอานี่งัดออกเลยไง
อ่าเอาเสียบเข้าไปก่อนใช่ไหม
ดันเข้าไปตรงกลางนี่นี่มาดูตรงกลางตรงกลาง
นี่มีจุด
ตรงกลางนี่
อ่าโอเคกดเลย นี่แล้วก็มือ ออกได้เลยเลย
เนี่ย
อ่ะลองโยกให้ดูคนนี้ อ๋อ
สั่นเหมือนกันนะ เนี่ย
แต่หลายๆท่านอาจจะใส่แค่สองตัวไง ถ้าไปเปลี่ยนชิวอ่ะสังเกตดูเนาะ
อ่า อ่า ไม่ใส่ไง
อืมไม่ใส่ตัวนี้
อ่า เนี่ยลองถ้าเกิดว่าไม่ใส่ทั้งคู่ล่ะเอา
โอเคต้องใส่นะครับ
ถ้าเกิดว่าไม่ใส่ทั้งคู่ล่ะเอา
อืมอืม
ถ้าไม่ใส่ทั้งคู่นี่เสียงมาเลยครับชัดเจนเลย เสียงมาแบบชัดเจน
อืมอืม
ชัดแจ๋วเลยเห็นไหม
เอาโยก
นะ
เออ โอเคครับต้องใส่ด้วยนะ อ่ะเชือกเหลี่ยมโอเคประกอบเลย
อ่าก็เนี่ยประกอบเลย
ประมาณนี้แหละนะครับก็สังเกตให้มีบูทนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ ที่เป็นน็อตนะครับให้ให้หาบูทใส่ด้วยนะครับถ้าไม่มีหรือว่ามัน มันแตก ให้หาแหวน
แหวนมีเนียมอ่ะ
เออแหวนมีเนียมซับหนึ่งชั้นหนึ่งเนาะ
อ่า
ส่วนมากที่หลายๆคนใส่เนี่ยมันจะไปเหยียบตรงนี้มันหักแตกไงผ่ากลาง
แตกไปใช่
เออ อ่ะโอเคเวลาใส่ก็ประคองประคองนิดนึงนะครับ
จะใส่อย่างนี้ก็ได้นะ จะใส่อย่างนี้ก็ได้นะ
อ่าเราใส่อย่างนี้แหละนะ
แล้วก็ประคองไว้อย่างเงี้ย
แล้วก็เอามือประคองก่อนก่อนมันจะแน่นนะครับให้เอามือเรามือเราดันนิดนึง
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อืม
เนี่ยประคองเข้าอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมได้แล้วเนี่ยเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อืม โอเค
เนี่ย แค่นี้
แน่นแล้วนี่
ประกอบใช่แน่นเลยเนี่ย
แล้วก็ประกอบกับคืน
ประกอบคืนก็ใส่เหมือนเดิมนี่
โอเคครับ
นี่
เวลาใส่ก็แบบนี้นะ
อ่านี่
เนี่ยโคตรคล่องอ่ะบอกเลย ไอคนนี้มันชอบถอด
ถอดและสอดใส่ครับผม
นี่ อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีนี่เห็นไหม
นี่นะครับมันจะมีเกลียว
เนี่ยเห็นไหม
เสียบมันด้วยนะดูดีๆนะครับเวลาเสียบ ค่อยๆประคองใส่นะครับ
ไม่ใช่ว่าโอ้โหถอดแล้วเสียบอย่างเดียวนะไม่ใช่นะ
แต่พวกช่างนะเก่งอยู่แล้วล่ะนะครับแต่ว่านี้บอก น้องๆนะครับเผื่ออยากทำเองนะครับนี่ เอาแล้ว
แค่นี้
เราก็ขันน็อตเหมือนเดิมนะครับกลับคืน
เดิมสองตัวแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
เป็นเสร็จแล้วเนาะ
เสร็จ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบสิ้นนะครับวิธีการแก้ปัญหา ชิวบังลมดังนะครับสำหรับ พี ซี เอ็กซ์ นะครับ ก็เผื่อใครสนใจครับหรือว่าใครสงสัยก็ ลองคอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับ นี่แบบนี้เลย
เสร็จแล้ว
อ๋อถ้าเรียนฝากช่องด้วย
แค่นี้ก็อย่าลืมก็ฝากช่องผมด้วยครับช่างเหลี่ยมเชียงราย
อืม
ภาษาไทยนะครับ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับช่างชาโคราชนะครับ หรือว่าจะเป็นช่องช่างชาตะเนี่ย
ช่องช่างช่างชาช่างชาโคราชบิน
<laughs> เออบินไปแล้ว
ก็เหลือแค่ช่องช่างสวัสดีครับผมช่างชานะ
สวัสดีครับ ช่างชานะนะครับช่างชาโคราชบินไปแล้วนะช่องผมอ่ะบินไปแล้ว
ว่าว่าจะให้ช่างชาเปลี่ยนช่องใหม่สวัสดีครับ
เป็น
พบกับช่องชาตะ
เออโอเคโอเคไหมครับเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ได้
ชาตะแปลว่าเกิดใหม่
ชาตะนะครับ
แปลว่าเกิด
โอเคนะครับเห็น ลองช่วยคอมเมนต์บอกได้นะครับว่าโอเคไหมครับช่องชื่อช่องชาตะ Channel นะครับลองดูนะครับลองลองช่วยคอมเมนต์ได้นะครับถ้าถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับผม